เจ้าบัดดี้ นั่งสบายเลย เป็นเจ้านายข้าเลยนี่วะ อ๋อข้าถอนหญ้าหอกแห้งหอกแห มึงเป็นนายข้า นั่งสบายเฉียบเลยวะ วะ เพิ่งรู้ว่ามีไอ้ บัดดี้เป็นนาย มายืนเฝ้าข้าทำงาน อ๋อแล้วแต่มึง เนี่ย โอ้ดีใจ ต้น มะกรูดเชื้อพันธุ์ดี รอด ขอมาจาก แม่เลี้ยงน้องนะนี่ ขอกาบมันมาปลูกไว้ โดน ตัวบ่งกัดไป เพิ่งจะปงใบ เครอดรอด โอ้ดี เอาละ วันนี้พอแค่นี้ เหนื่อยฮอกแฮฮอแฮละ วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด สิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด มาเที่ยวพัฒนาสวนนะครับ โอ้มะม่วง โชคอนันต์เราเนี่ย ปลูกไว้ก็ได้กิน นี่ต้นเพกา ต้นนี้ปลูกไว้ทดแทน ต้นใหญ่ที่หักไป เนี่ยเพกานี่เป็นยาดีเลย พยายามปลูกไว้นี่ เคยกินลูกค่ะ ลูกเพกา นี่ก็มะม่วง หลายลูกอยู่ หลายลูกอยู่ฝั่งนี้ ได้กินอยู่ อ่า โอ้ได้กินอยู่ได้กินอยู่ เดี๋ยวมาสอยเอาเด้อ สอยเอาไปให้ย่าเขาตำ ตำกิน มาดู รังผึ้งหลวงอีกครั้ง ไปเล่นเลยครับ รังผึ้งหลวง ใจจริงๆขอถ่ายเอาหน่อย ใหญ่มากใหญ่มากครับ